สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษทาง FM 107.25 MHz สถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร รายการของเราออกอากาศทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 น.ถึง 8 น.30 น.และนอกจากจะรับฟังได้ทางวิทยุแล้ว คุณผู้ฟังก็ยังสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube ที่ช่อง NURADIO อีกช่องทางหนึ่งนะคะ วันนี้ดิฉันพรวี ธานิเทศรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในวันที่ออกอากาศนี้ก็ตรงกับวันพุธที่ 12 เมษายน และในวันที่ 13 เมษายนก็จะเข้าสู่เทศกาลวันสงกรานต์หรือที่ภาษาอังกฤษใช้ว่าสงกรานต์ Festival สงกรานต์ Festival ซึ่งเทศกาลสงกรานต์นี้ก็เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่คนไทยเราต่างเฝ้ารอคอยกันมาตลอดทั้งปีนะคะ คิดว่าคุณผู้ฟังส่วนใหญ่ก็คงจะมีการวางแผนเดินทางไปเที่ยวหรือว่าเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันในช่วงวันหยุดยาวที่จะถึงนี้นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะชวนเพื่อนๆมาเล่นน้ำกันที่บ้าน ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขสันต์วันสงกรานต์แล้วก็สวัสดีปีใหม่ไทยนะคะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าเทศกาลสงกรานต์นี้ก็จะมีขึ้นในช่วงวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนของทุกปี โดยเริ่มจากวันที่ 13 เมษายน ถือเป็นวันมหาสงกรานต์ ภาษาอังกฤษใช้ว่า Grand สงกรานต์นะคะ The Grand สงกรานต์ ซึ่งถือเป็นวันสิ้นปีเก่า วันที่ 14 เมษายน ถือเป็นวันเนา และในวันที่ 15 เมษายน เป็นวันเถลิงศก หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยที่ใช้ว่า Thai New Year Thai New Year และนอกจากนี้นะคะ ในวันที่ 13 เมษายน นอกจากจะเป็นวันมหาสงกรานต์แล้ว ก็ยังถือเป็นวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ภาษาอังกฤษใช้ว่า National Days of Older Persons National Days of Older Persons หรือว่าอาจใช้ได้ว่า Days of the Seniors or Elderly ก็ได้เช่นกันนะคะ Days of the Seniors or Elderly และในวันที่ 14 นะคะ ก็ถือว่าเป็นวันครอบครัว ภาษาอังกฤษใช้ว่า Family Day Family Day เพราะว่าในช่วงดังกล่าวนี้ เป็นระยะเวลาที่ผู้คนส่วนใหญ่เดินทางกลับไปหาครอบครัว จึงเป็นช่วงเวลาแห่งความรักความอบอุ่นที่ครอบครัวจะได้พบกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตา แล้วก็ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ The 14th of April is designed as Family Day to celebrate family love and togetherness. Family love and togetherness ก็คือความรักแล้วก็ความผูกพันนะคะ การได้ใช้เวลาร่วมกันในครอบครัวนั่นเอง เทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็อย่างที่ทราบว่าเป็นการฉลองขึ้นปีใหม่ตามประเพณีไทย โดยตลอด 3 วันของเทศกาลสงกรานต์นี้ก็จะมีการเฉลิมฉลอง ภาษาอังกฤษใช้ว่า celebration เป็นอย่างกว้างขวางนะคะ แล้วก็การเทศกาลสงกรานต์ของเรานี้ก็เป็นที่รู้จักกันไปทั่วโลก มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาร่วมสนุกสนาน และก็ชื่นชมประเพณี ภาษาอังกฤษใช้คำว่า tradition นะคะ ประเพณี ชื่นชมประเพณีของเรากันอย่างมากมาย ก็ขอให้ทุกคนร่วมกันเป็นเจ้าบ้านเผยแพร่วัฒนธรรมอันดีงามของเราร่วมกันนะคะ และในประเพณีสงกรานต์นี้ก็มักจะมีการประกอบพิธีกรรมหรือว่ากิจกรรมต่างๆ เพื่อเสริมสร้างสิริมงคลและเพื่อสร้างความรื่นเริง ผ่อนคลายจากความเหน็ดเหนื่อยมาตลอดทั้งปี รวมทั้งช่วยผ่อนคลายความร้อนในฤดูร้อนอีกด้วย ดังนั้นในวันนี้นะคะ เราก็จะมาทำความรู้จักคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่น่าสนใจที่ใช้ในกิจกรรมต่างๆ ในเทศกาลสงกรานต์นี้กันค่ะ โดยข้อมูลเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆ ในเทศกาลสงกรานต์นี้นำมาจากหนังสือประเพณีสงกรานต์ที่ตีพิมพ์โดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรมค่ะ เราเริ่มต้นที่กิจกรรมก่อนวันสงกรานต์กันเลยนะคะ โดยกิจกรรมก่อนวันสงกรานต์ก็มักจะเป็นการทำความสะอาดบ้านเรือนและพื้นที่สาธารณชุมชน ที่จะใช้ในการจัดงานสงกรานต์ ภาษาอังกฤษจะใช้ว่า cleaning of houses and public places cleaning of houses and public places ก็คือเป็นการทำความสะอาดบ้านเรือนแล้วก็สถานที่สาธารณะหรือที่ชุมชนนั่นเองนะคะ โดยก่อนวันสงกรานต์มักจะเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อความเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นชีวิตวันขึ้นปีใหม่และการเตรียมตัวในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำความสะอาด การจัดอาหารไปทำบุญ ก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกสดชื่น มีความหวัง แล้วก็รอคอยด้วยความสุข นอกจากนี้การได้ทำความสะอาดบ้านก็เป็นเหมือนการได้ฝึกชำระจิตใจล่วงหน้าไปในตัว เมื่อสงกรานต์มาถึงก็จะได้เป็นเวลาที่ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสจิตใจสดชื่นเบิกบาน ซึ่งกิจกรรมที่ควรปฏิบัติในเทศกาลสงกรานต์นะคะ ก็ได้แก่กิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ เพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลความแจ่มใสเบิกบานก็คือ merit making merit making ก็คือการทำบุญตักบาตรค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยโบราณ ที่เป็นการปฏิบัติตามแนวความเชื่อและคติทางพุทธศาสนาเกี่ยวกับเรื่องการให้ทาน การรักษาศีลและการภาวนา โดยในเวลารุ่งเช้าชาวบ้านก็จะนิยมตักบาตรถวายอาหารแด่พระภิกษุสงฆ์นะคะ merit making ก็คือการทำบุญ ตัวอย่างประโยคก็เช่น merit making is an important part of Songkran Festival. Merit making is an important part of Songkran Festival. การทำบุญถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ Merit making หมายถึงการทำบุญนะคะ ส่วนถ้าใช้เป็นคำกริยาคือ to make merit to make merit ก็คือหมายถึงทำบุญ ตัวอย่างประโยคเช่น Thai people go to temples to make merit and offer food and clothing to the monks and listen to their Buddhist preaching. ชาวไทยนะคะไปที่วัดเพื่อที่จะทำบุญแล้วก็ถวายอาหารและเครื่องนุ่งห่มให้กับพระ แล้วก็ฟัง คำเทศนะคะ Listen to their Buddhist preaching. คำว่า offerings นะคะ offerings หมายถึงสิ่งที่นำไปถวายพระ ซึ่งเป็นได้ทั้งเครื่องอุปโภคและก็บริโภคนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น Offerings to the monks include preserved food, fruit, cooked dishes, and new robe for the monks ก็คือสิ่งของที่นำไปถวายพระสงฆ์ก็เช่นอาหารแห้งนะคะ ผลไม้หรือว่าอาหารที่ปรุงสุกแล้ว อาจจะหมายถึงจีวรที่พระสามารถนำไปนุ่งห่มได้ด้วย นั่นคือหมายถึง offerings ทั้งหมดนะคะ กิจกรรมต่อมาที่ควรทำกันในเทศกาลสงกรานต์ก็คือ releasing birds and fish. Releasing birds and fish ก็คือการปล่อยสัตว์ ปล่อยนกปล่อยปลานั่นเองนะคะ ซึ่งถือเป็นการทำบุญอีกรูปแบบหนึ่งโดยการให้ชีวิตให้อิสระแก่สัตว์เหล่านี้จากการถูกกักขังนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่มักจะปฏิบัติกันในช่วงสงกรานต์ก็คือ building sand pagodas on temple ground หรือหมายถึงก็คือเรียกสั้นๆก็คือ building sand pagodas ก็คือหมายถึงการก่อพระเจดีย์ทราย ซึ่งเป็นอีกกิจกรรมหนึ่งเพื่อสร้างความสามัคคีในครอบครัว และเพื่อความเป็นสิริมงคล ตามคติโบราณอธิบายว่าเมื่อคนเดินเข้าวัด และเดินออกไปจากวัดก็จะมีเศษดินทรายติดฝ่าเท้าออกมา เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์จึงเป็นโอกาสที่จะได้ขนทรายเข้าไปในวัด เพื่อเป็นการทดแทนและก็เป็นการให้คืนทรายที่นำออกไปจากวัดนั่นเองนะคะ Building sand pagodas. Sand pagodas ก็คือเจดีย์ทรายนั่นเองค่ะ และอีกกิจกรรมหนึ่งที่ขาดไม่ได้ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะก็คือ sprinkling waters on Buddha images and monks. Sprinkling waters on Buddha images and monks ก็คือการสรงน้ำพระนั่นเองค่ะ Sprinkling water ก็คือหมายถึงการสรงน้ำพระ การพรมน้ำ ซึ่งแต่เดิมนั้นประชาชนทั่วไปนะคะ ไม่นิยมประดิษฐานพระพุทธรูปในบ้านเรือน เนื่องจากเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคิดว่าไม่ควรอยู่ร่วมกับผู้คนในเคหสถาน ดังนั้นในบ้านเรือนของผู้มีฐานะจึงสร้างหอพระแยกออกมาจากตัวบ้าน เมื่อถึงเทศกาลสงกรานต์จึงร่วมกันไปสรงน้ำพระที่หอพระ หรือว่าไปสรงน้ำพระพุทธรูปตามพระพุทธรูปตามพระอารามวัดวาต่างๆนะคะ จนกระทั่งถึงในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงนิยมสร้างหอพระไว้ในบริเวณบ้านกันมากขึ้น แล้วก็มีการสรงน้ำพระที่บ้านกันนั่นเอง ตัวอย่างประโยคในการใช้ในการกล่าวถึงพิธีสรงน้ำพระก็เช่น Sprinkling water onto Buddha images and monks is an auspicious act to receiving blessing for the new year. ก็คือการสรงน้ำพระพุทธรูปนะคะ แล้วก็สรงน้ำพระสงฆ์เนี่ยเป็น an auspicious act คือเป็นกิจกรรมอันเป็นมงคลนะคะ auspicious หมายถึงความเป็นการเป็นสิริมงคล และเพื่อที่จะรับ blessing ก็คือพรสำหรับการเริ่มต้นปีใหม่นะคะ receiving blessing for the new year.
และอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ หลังจากสรงน้ำพระแล้วก็จะเป็น pouring water onto the elderly members of the family. Pouring water onto the elderly members of the family ก็หมายถึงการรดน้ำดำหัวนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นการรดน้ำดำหัว ผู้อาวุโส อันเป็นที่เคารพของชุมชน หรือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่อาวุโสนั่นเอง การรดน้ำนั้นนะคะ แต่เดิมจะเป็นการอาบน้ำสงกรานต์ โดยจะจัดสถานที่พิธีอาบน้ำที่วัด โดยจะนิมนต์พระสงฆ์มาให้ศีลแล้วก็เริ่มพิธีรดน้ำ โดยเชิญผู้ใหญ่นั่งที่เก้าอี้ และลูกหลานก็จะมาช่วยกันอาบน้ำ จากนั้นก็จะนำผ้าใหม่มาให้ผลัด มีผ้านุ่งผ้าห่มอย่างละผืน แล้วก็มีดอกไม้ธูปเทียนมาบูชา ซึ่งก็เป็นต้นทางของการรดน้ำดำหัวในปัจจุบัน ที่ผู้รดน้ำจะต้องเตรียมเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องนุ่งห่มไปมอบให้กับผู้ใหญ่ การอาบน้ำสงกรานต์ในสมัยนั้นต่อมาก็ลดขั้นตอนลงในปัจจุบันนะคะ เหลือเป็นเพียงการรดน้ำที่มืออย่างที่ทำกันในปัจจุบันนี้นะคะคือการ pouring water onto the hands of the elderly members of the family เราใช้ pouring water ที่เป็นการเทน้ำลงที่มือนั่นเอง ตัวอย่างประโยคก็เช่น We express our respect to the elders by pouring scented water onto their hands. เราแสดงความเคารพผู้ใหญ่ด้วยการรดน้ำดำหัว ที่มือของท่านด้วยน้ำอบน้ำปรุงที่มีกลิ่นหอมนะคะ We express our respect. Respect ก็คือความเคารพนั่นเองนะคะ ส่วน scented water ก็คือหมายถึงน้ำอบหรือว่าน้ำปรุงนั่นเอง และบางทีเราก็จะมอบมาลัยดอกมะลินะคะ ภาษาอังกฤษจะใช้ว่า jasmine garland. Jasmine garland หมายถึงพวงมาลัยดอกมะลิ มอบให้ท่านในวันที่รดน้ำดำหัวด้วยเช่นกัน และหลังจากทำกิจกรรมต่างๆแล้ว เราก็สามารถเล่นสาดน้ำกันได้อย่างสนุกสนานนะคะ การเล่นสาดน้ำนี้ ภาษาอังกฤษก็จะไม่ใช้ว่า play water นะคะ แต่จะใช้ว่า throwing water หรือว่า splashing water. Throwing water หรือว่า splashing water ซึ่งการเล่นสาดน้ำสงกรานต์นี้แต่เดิมทีไม่มีในประเพณีราชสำนักนะคะ แต่นี่มีในประเพณีราษฎรทั่วไป โดยในช่วงเวลาบ่ายหลังจากสรงน้ำพระเรียบร้อยแล้วก็จะมีการเล่นสาดน้ำหรือว่า throwing water, splashing water กันนะคะ ซึ่งการเล่นสาดน้ำรดน้ำระหว่างญาติพี่น้องมิตรสหายหรือว่าระหว่างเด็กๆหนุ่มๆสาวๆนั้นก็จะเป็นการเล่นเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งน้ำที่ใช้ก็ควรจะเป็นน้ำสะอาด อาจจะผสมน้ำหอมน้ำอบนะคะ และก็ควรจะเล่นสาดน้ำกันด้วยความสุภาพมีไมตรีต่อกัน พร้อมกล่าวคำอวยพรให้ต่างมีความสุข ไม่ควรจะเล่นสาดน้ำกันด้วยความคึกคะนองรุนแรงหรือว่าตั้งใจล่วงเกินผู้อื่นจนทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทค่ะ ตัวอย่างประโยคในการใช้เกี่ยวกับการเล่นสาดน้ำก็เช่น People splash water on each other. People splash water on each other. ผู้คนเล่นสาดน้ำใส่กัน splash ก็คือการสาดน้ำนั่นเอง ถ้าจะชวนคนมาเล่นน้ำ Let's splash water. Let's throw water. มาเล่นสาดน้ำ มาเล่นน้ำกันเถอะนะคะ Let's splash water. Let's throw water. หรือถ้าไม่อยากโดนสาดน้ำก็อาจจะบอกว่า Please don't splash me. I really don't want to get wet. Please don't splash me. I really don't want to get wet. อย่าสาดน้ำฉันเลย ฉันไม่อยากเปียกเลยจริงๆนะ ซึ่งถ้าเราไม่อยากจะเปียกนะคะ ก็สามารถบอกได้โดยสุภาพ หรือถ้าอยากจะให้เล่นน้ำกันให้สนุกอาจจะบอกว่า Have fun with water splashing. Have fun with water splashing. เล่นน้ำกันให้สนุกนะ หรือถ้าจะบอกกล่าวเพื่อนที่ไปเล่นน้ำหรือคนในครอบครัวที่ไปเล่นน้ำนะคะ ก็สามารถจะบอกว่า Take care of yourself while playing out there. Take care of yourself while playing out there. ดูแลตัวเองดีๆด้วยนะตอนไปเล่นน้ำ และนอกจากการเล่นน้ำกันแล้วนะคะ ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็อาจจะมี folk performances and games. Folk performances and game ก็คือการละเล่นแล้วก็การแสดงพื้นบ้านนะคะ แล้วก็อาจจะมีการประกวดนางสงกรานต์ ภาษาอังกฤษใช้ว่า Miss Songkran Beauty Contest. Miss Songkran Beauty Contest อาจจะบอกว่าเป็น beauty โทษค่ะ beauty pageant ก็ได้เช่นกันนะคะ beauty pageant ก็คือการประกวดความงาม Miss Songkran Beauty Contest คือการประกวดนางสงกรานต์ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกสีสันหนึ่งของวันสงกรานต์นะคะ และเวทีที่มีชื่อเสียงที่ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักกันดีก็คือ นางสงกรานต์พระประแดงนั่นเอง ค่ะ คุณผู้ฟังก็คงจะได้รู้จักเทศกาลวันสงกรานต์และกิจกรรมต่างๆ ที่ปฏิบัติกันในช่วงเทศกาลสงกรานต์กันมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็รวมถึงได้ทราบคำศัพท์ภาษาอังกฤษต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเทศกาลสงกรานต์ และการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษของเราก็ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขในช่วงวันสงกรานต์และวันหยุดยาวนี้นะคะ ส่วนคนที่เดินทางก็ขอให้เดินทางโดยปลอดภัยค่ะ และในวันนี้เวลาของรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษก็ได้หมดลงแล้ว ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังอีกทุกท่านอีกครั้งนะคะ ขอให้มีชีวิตที่เย็นชุ่มฉ่ำดังสายน้ำที่รดสาดกันในเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ Have a great time on Songkran Day. ขอให้มีช่วงเวลาดีๆในวันสงกรานต์นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ